สวัสดีครับมื้อนี้ก็สิพามาผสมอาหารไก่นะครับ ผสมอาหารไก่เลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยเฮามาชมนะครับว่าเฮาผสมแบบใดแล้วเฮาใส่ส่วนผสมอีหยังนะครับผม เพื่อได้ลดต้นทุนนะครับผมเพราะว่าที่เฮา เลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยกับเพื่อที่เฮาเสีย เลี้ยงแบบลดต้นทุนอาหารนะครับเดี๋ยวมื้อนี้เฮามาชมกันนะครับว่า อ่า ผมผสมสูตรอาหารจังใดนะครับมีเพื่อนๆหลายคนถามเขามาว่าผสมมีหยังแน่สำหรับให้ไก่กินนะครับเน้นย้ำว่าสูตรนี้นะครับสำหรับไก่ที่ตั้งแต่สองเดือนครึ่งขึ้นไปนะครับ อ่าเอาไหมครับตั้งแต่สองเดือนขึ้นไปนะครับเขาถึงจะใส่อ่าอาหารลดต้นทุนนะครับแต่สำหรับไก่น้อยนะครับเขาจะกินหัวอาหาร ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับโดย โดยที่บ่ผสมอย่างเลยนะครับผมถ้าเป็นหัวอาหารแรกเออถ้าเป็นไก่แรกเกิดถึงสองเดือนเขาจะให้กินหัวอาหารโดยที่บ่ต้องผสมเข้าไปบ่ต้องผสมอย่างนะครับหัวอาหารล้วนๆนะครับแต่ว่าถ้าไก่ตั้งแต่สองเดือนขึ้นไปเขาจะให้เริ่มให้กินหัวไอให้กินอาหารลดต้นทุนนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ห้ามาชมกันครับว่า อ่าวิธีการผสมอาหารนะครับอันดับแรกก็จะเป็นห้ำนะครับอันนี้ห้ำคือห้ำสองส่วนนะครับผม ลำนะครับลำบานห้าเนี่ยสองส่วน ปกติก็สิผสมหลายก็นี่อยู่นะครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ผมมาสาธิตนะครับก็สิผสมบ่ได้หลายนะครับผมปกติเฮาก็ผสมอ่าไก่สามร้อยตัวก็ผสมเกือบเกือบเครื่อง เครื่องซ้ำนี่แหละครับผม แล้วก็อันนี้อันนี้อาหาร อาหารไก่ใหญ่ครับ เบทาโกนะครับอาหารไก่ใหญ่เบทาโกหนึ่งส่วน ผสมลงไปนะครับผม แล้วก็ หญ้าหวานอิสราเอลสับครับ เข้าสับมาแล้วนะครับผม สองส่วน ลำสองส่วนหัวอาหารหนึ่งส่วน แล้วก็หญ้าสับสองส่วนนะครับผม แล้วก็ผสมน้ำลงไปน้อยนึงครับเพื่อที่จะให้มันคลุกเคล้าได้ง่ายนะครับผม แล้วก็คนนะครับ คน น้ำนี่เฮาใส่ให้พ่อแบบว่าอ่าหัวอาหารได้จับตัวกันกับห้ำนะครับผม กับบ่ได้ใส่ถึงว่ากับเปียกเลยนะครับผม ใส่น้ำอยู่นะครับ อันนี้เฮาก็สิมาคลุกเคล้านะครับ คลุกเคล้าให้หัวอาหารกับ ห้ำมันกับจับกันกับอันโตของหญ้าหวานอิสราเอลนะครับหญ้าหวานที่เขาสับมา ก็สิได้ประมาณนี้นะครับ พี่น้องเดี๋ยว คนให้มันเข้าๆกันกันครับ ก็สิได้ประมาณนี้ครับ เข้ากะ เสร็จแล้วนะครับเข้ากับสิเตรียมเอาไปให้ไก่นะครับ เดี๋ยว ครับพ่อเฮาให้อาหารแล้วนะครับ เอ่อก่อนเฮาให้อาหารนะครับ ช่วงเที่ยงนะครับ ผมกะ อ่าเมื่อกี้ผสมหัวอายผสมหัวอาหารแล้วนะครับ ผมกะพอดีมีหญ้า มีใบพักนะครับก็เอามาให้ไก่อีกนะครับ ผม ให้กินอิ่มๆนะครับ พวกเพราะว่าพวกใบพักนี่เฮาบ่ได้ซื้อนะครับ ผม พอให้มันกินใบพักเสร็จแล้ว ผมยังสิให้อาหารนะครับ ผม นี่นะครับ ไก่กับสิมักนะครับ ผม นะพี่น้อง แตกสวดๆอยู่ครับ ผมจะให้กินใบพักนี่ก่อนนะครับ ผม ให้กินใบพักนี่ก่อน ให้อิ่มก่อน เสกินใบพักบ่แม่นให้อิ่มหรอกครับ ให้กินใบพักนี่ให้เมิดก่อนนะครับ ผมยังเสร็จมาให้อาหาร นะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายสามนะครับ ผมก็จะให้กินเศษผักก่อนนะครับเพราะว่าเศษผักเฮาบ่ได้ซื้อนะครับ ผม ถ้ามีหญ้าหวานซับคนก็ให้หญ้าหวานนะครับถ้ามีเศษใบผักก็ให้เศษใบผักนะครับ นี่นะครับ ผมใส่กินหมดก่อน ผมจังใส่อาหารนะครับ ประมาณสี่โมงแลงผมจังใส่อาหาร ลดต้นทุนของเฮาที่เฮาผสมไว้เมื่อกี้อะครับ ผม ครับเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกช่วงประมาณสี่โมงแลงนะครับผมเพื่อที่จะให้อาหาร ที่เราผสมไว้เมื่อกี้นะครับผมอันนี้ผมมาถ่ายให้เบิ่งว่าก่อนที่เราจะให้อาหารนะครับเราจะให้ เศษหญ้าก็นะครับอันนี้เป็นใบกะหล่ำนะครับผมเป็นเศษผักนะครับผมเดี๋ยวเราไปพอกันช่วงที่ให้อาหารไก่อีกที่หนึ่งนะครับผมสวัสดีครับ ครับเดี๋ยวเราสิพาไปให้อาหารไก่ที่เราผสมมานะครับว่าไก่สิมาขนาดใดนะครับพี่น้องเบิ่งคุณครับหลายบ่พี่น้อง นำมาครับตามมาครับ มาถ่ายแล้วครับตอนนี้ งามบ่ครับพี่น้อง ครับพี่น้อง ตอนนี้เฮากับผ้ามาเบิงนะครับ ไก่กำลังกินเงียนะครับ พี่น้องตอนนี้ อันนี้เป็นอาหารลดต้นทุนนะครับผม ที่เฮาผสมเมื่อกี้อะครับผม ครับผมกับจิพามาเบิงตอนนะครับ ตอนนี้กำลังพา มาเบิงไก่กินอาหารนะครับ ซึ่งเฮาเป็นอาหารลดต้นทุนนะครับ ลดต้นทุนอาหารนะครับ เมื่อกี้เฮาก็ได้ ผสมสูตรอาหารให้เบิ่งแล้วนะครับว่าเฮาใส่อหย่างแน่นะครับ ก็คือ มีย้ำอีกหนึ่งส่วนนะครับย้ำย้ำอีกหนึ่งรอบนะครับเฮากับสีใส่ ลำนะครับลำสองส่วนนะครับ หัวอาหารหนึ่งส่วนนะครับ แล้วก็ หญ้าหวานอิสราเอลสองส่วนนะครับหญ้าสับนะครับ ผมหญ้าสับสองส่วนนะครับ ผม ห่อนพี่น้องขอเขาโฮมกันครับ นี่นะครับ ไก่กับสิมากความครับ ผมให้กินตากแดดก็กินนะครับ ตอนนี้ ซึ่งมีคนทักเขามาถามว่าเป็นหยังอ่าเฮ็ดเลี้ยงไก่แบบลดต้นทุนเลี้ยงไก่แบบลดต้นทุนแล้วก็เลี้ยงแบบกึ่งขังกึ่งปล่อยเป็นหยังคือลดต้นทุนอาหารบ่ครับผมก็ตามนี่แหละครับตามที่ผมผสมให้เบิ่งนะครับผมซึ่งอาหารลดต้นทุนเฮาสิใส่สำหรับไก่ที่มีอายุสองเดือนขึ้นไปนะครับเน้นนะครับว่าอาหารลดต้นทุนเฮาสิใส่กับไก่ที่มีอายุสองเดือนขึ้นไปนะครับถ้าเป็นไก่น้อยหรือไก่อนุบาลตั้งแต่แรกเกิดถึงสองเดือนเฮาสิใส่หัวอาหารล้วนๆนะครับเพื่อเร่ง เร่งให้ไก่เจริญเติบโตได้เร็วที่สุดนะครับผมแล้วก็ไก่อ่า ให้ตายน้อยที่สุดเพราะว่าทางเฮาใส่อาหารล้วนๆไก่สิรู้สึกว่าไก่สดชื่นไก่สิโตเร็วนะครับทางเฮาใส่อาหารแรกเกิดเป็นอาหารหัวอาหารล้วนๆนะครับดังนั้นนะครับสูตรผมก็คือถ้าเป็นไก่แรกเกิดนะครับเฮาสิ ให้กินหัวอาหารล้วนๆนะครับกินหัวอาหารล้วนๆเลยสองเดือนนะครับแต่เฮาจะให้เป็นเวลานะครับเช้าเที่ยงเย็นนะครับผม แล้วพ่อไก่ได้อายุสองเดือนขึ้นไปจังสิมาเป็นอาหารลดต้นทุนแบบนี้นะครับผมผมสิพาเข้าไปเบิ่งไกลๆนะครับ บ่แม่นว่าเฮาใส่ลดต้นลดต้นทุนตั้งแต่แรกเกิดนะครับถ้าเฮาใส่ลดต้นทุนตั้งแต่แรกเกิดนะครับไก่น้อยสิบ่ใหญ่นะครับ ไก่อนุบาลจะโตยากนะครับเพราะโตยากแล้วก็ ไก่กะสิหลอดนะครับเจริญเติบโตบ่เต็มที่เอาไปเอามากกระต่ายนะครับผมดังนั้นวิธีการเลี้ยงไก่แบบลดต้นทุนเฮาจะลดต้นทุนตั้งแต่ไก่ที่มีอายุ สองเดือนขึ้นไปนะครับผม นี่นะครับ อันดับแรกไก่ก็สิกินห้ำก่อนนะครับ แล้วก็สิ จัดการด้วยหญ้าหวานนะครับเบ็ดเสร็จปิดจบนะครับผม ซึ่งตอนนี้เฮาให้อาหารไก่ประมาณสี่โมงแลงนะครับ สี่โมงเย็นนะครับ เป็นอาหารไก่ตอนเย็นไปเลยนะครับตอนเที่ยงเฮาสิให้เป็นยาสับหวานเอ้ยหญ้าหวานสับนะครับ หญ้าสับนะครับผมเฮาจะให้อาหารแบบนี้เฉพาะตอนเช้ากับตอนเที่ยงเท่านั้นนะครับ แล้วหลังจากนั้นเฮาก็สิเป็นหญ้าสับนะครับตอนเที่ยงหญ้าสับเพื่อลดต้นทุนค่าอาหารนะครับผม คลิปนี้ผมก็เฮ็ดขึ้นเพื่อมาแชร์ประสบการณ์ให้ อ่าพี่ๆน้องๆนะครับสำหรับผู้ใดที่มี สูตรอาหารลดต้นทุนนะครับแบบใหม่ๆก็สามารถแนะนำผมได้นะครับผมจะทดลองนะครับทดลองอ่าถ้าเกิดว่าดีผมก็สิ บอกต่อเป็นประสบการณ์นะครับสามารถแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันได้นะครับผมอันนี้ก็เป็นสูตรที่ผมคิดขึ้นเองแล้วก็เบิ่งจาก YouTube คือกันนะครับผมใส่ YouTube เป็นครูคือกันนะครับตะกี้ผมก็เลยมีความรู้ในการเลี้ยงไก่นะครับผมพี่น้อง ก็ใส่ YouTube เป็นครูนะครับศึกษาการเลี้ยงไก่จาก YouTube นะครับจากเพจต่างๆที่เพิ่นลงไว้นะครับก็ขอบคุณหลายๆสำหรับอ่า YouTube ต่างๆช่องต่างๆที่ให้ความรู้กับผมนะครับแล้วก็เพจต่างๆที่ปรึกษามามานะครับผม ก็ขอบคุณหลายๆไว้ณที่นี้นะครับพอผมมีความรู้จักน้อยแล้วผมก็มาแชร์ต่อพี่ๆน้องๆนะครับอันนี้เป็นวิธีการที่เราทดลองมาแล้วนะครับไก่ก็จะเริ่มเติบโตดีนะครับผมอันนี้เป็นไก่อายุสามเดือนนะครับผม สามเดือน ซึ่งผมปล่อยออกมาจากคอกนั้นนะครับที่ผมบอกว่าผมจะปล่อยมาผมก็ปล่อยออกมาแล้วนะครับผมหื้อด่างเขียวขึ้นแล้วก็สามารถแล่นออกมาคอกง่ายได้นะครับผม ถ้าไก่เฮากินอิ่มนะครับสังเกตว่าพี่น้องถ้าไก่เฮากินอิ่มไก่สิบ่กวนนะครับไก่สิบ่กวน บ่ฮ้องนะครับไก่กินอิ่มแล้วก็สินอนนะครับตามลักษณะ ของไก่นะครับ ไก่ชุดนี้เพิ่งได้สามเดือนนะครับขนกับสิท่านได้เต็มนะครับน้ำหนักสิอยู่ประมาณโลหนึ่งกับโลโลหนึ่งขีดนะครับประมาณแปดขีดถึงโลหนึ่งขีดนี่นะครับไก่ชุดนี้สิอยู่ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าเฮาขายท่านใดเพราะว่าไก่เฮาขนท่านได้เต็มนะครับผมจะขายก็ต่อเมื่อไก่เฮาขนเต็มนะครับผมขนเต็มแล้วก็อ้วนนะครับผมเพื่อที่จะบ่ให้พ่อค้ามาดูถูกมาวายเฮาว่าเฮาไก่ขายบ่มีคุณภาพเฮาขายไก่บ่มีคุณภาพนะครับไก่ที่ออกจากฟาร์มเฮาเฮาจะคัดไก่ที่มีคุณภาพก็คือไก่เกรด เอ นะครับอ่าขนเต็มน้ำหนัก ได้นะครับผมอ้วนนะครับผม นี่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็สิได้จากกันไปแล้วฝากผู้ใดที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ y Travel Farm เฮานะครับได้เฮ็ดคลิปดีๆ จังสี่ออกให้พี่น้องเบิ่งนะครับเพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับผม ฝากกด subscribe นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสำหรับที่นี่กสิจากกันไปแล้วนะครับผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้นะครับผิดพลาดประการใดผู้ใดอยากแนะนำอย่างกะแนะนำเข้ามาได้ในใต้คอมเมนต์คลิปคลิปนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปกันแล้วครับสวัสดีครับ